<laughs> ตอนนี้กำลังจะเลิกแล้วนะคะ เก็บตลาดดูนี่วิถีชีวิตแม่ค้า เขาปิดถนนกันแล้วเขาก็จะมีรถไหลขึ้นมาแบบนี้นี่มาดู เตรียมเก็บของขึ้นรถกันนะคะ เวลานี้ 4 ทุ่ม นี่ครับชีวิตแม่ค้านะคะ <laughs> อันนี้รถแม่ค้าทั้งหมดเลยนะคะ 4 ทุ่มเขาเลิกกลับบ้านกันเนาะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเก็บของขึ้นรถก่อนบ๊ายบาย อันนี้จะเป็น รถแม่ค้าทั้งหมดเลยนะคะ 4 ทุ่มเขาจะปิดตลาดถนนคนเดินนะคะนี้ เจอนี่ รถเขาก็จะไหลมา
ตอนนี้นะคะได้รับแจ้งนะคะมีรถนอกนะคะคอนเทนเนอร์นะคะหลุดเข้ามานะคะ
มีรถไปรษณีย์เข้ามา
ถ้าคอนเทนเนอร์เข้ามานะคะ
รถตู้คอนเทนเนอร์
พื้นที่เรานะคะก็จะไม่พอนะคะที่จะไหลเข้ามานะคะจะทำให้รถติดฝั่งตรงข้ามตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเริ่มสะสมแล้วนะคะ
ทำให้รถติดนะคะ
ท่านที่เข้ามาแล้วนะคะตอนนี้นะคะเก็บของอยู่นะคะช่วยขยับซ้ายขยับขวานะคะให้รถไหลออกก่อนนะคะ
ติดแล้วนะคะ ตอนนี้ติด
คอนเทนเนอร์นะคะก็ยังไม่ได้เปิดให้เข้ามานะคะก็ไม่ควรจะไหลตาม
ร้านตรงนี้มีประมาณกว่า 100 กว่าร้านนะคะแล้วมีรถกันละ <laughs> คนละคัน
แม่ค้านะคะตอนนี้ยังเก็บกวาดกันอยู่นะคะตอนนี้ยังใช้ทางด้านนอกอยู่นะคะสำหรับรถนอกนะคะ
และเยอะมากรถเป็น 100คันนะคะตอนนี้